เปิดบอลนะ เคลียร์อยู่แล้วครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเดี๋ยวจะเต็ม ส่งหลังมาแล้ว ส่งไอ้ขอนะ เอาแล้วนะตอนนี้ คุณเต็มส่งให้เบอร์สามสิบห้าเบอร์สามสิบห้าเอาจับบอลไม่อยู่โอ้ย ทุ่มมาแล้ว หลังมาแล้วอุ้ยเย่งเย่งออกไปครับ เบอร์เจ็ดเป็นคนโทรแล้ว ประตูเซฟไว้ก่อนครับตอนนี้เจ้าคนนี้มีตำนาน เอาละครับวันนี้ส่งให้ เย่งออกมาได้ส่งเอาติดอีกครับ ออกไปก่อนนะครับ ทุ่มมาเลยทุ่มไปจะด้วยไงแล้วล็อกล็อกยิง โอ้ย แหม ชิดคานออกไปก่อนนะเอ้ยไม่ออก เอาแล้วเอาแล้ว ทะลุไม่ทะลุทะลุไม่ทะลุ แล้วนี่ครับนี่อุ้ย นะนี่ ใช้ใช้แรงใช้แรง ไปแล้วจับอยู่จัดจัดแล้วไง เนี่ยก็อีกส่ง จำเชื่อครับใส่ไม่ใส่อะ เนี่ยดูไปแล้วครับถึงแล้วด้วยแล้วจับใส่เท้าเฉียดนิดเดียวเนี่ยนี่เอาดูเนี่ยดูดูนี่เอาสี่ล้านโอ้ยโดนแย่งครับ วันนี้ เนี่ย ดูดูดูเขา จับบอลอยู่ครับ ไปแล้วครับไปอุ้ยล็อกทันนี่แล้วก็ล็อกอีกแล้วก็นี่แล้วก็นี่โอ้ยบอลหลุดเท้าไปก่อนครับ แหมชายคนนี้สเต็ปไม่ธรรมดา เนี่ยนี่จับบอลแบบใหม่ นี่เปิดเปิดไหมโอ้โหติดครับใส่ขวาไม่ติดอ่ะ เนี่ยตอนนี้โอ้จับบอลไม่อยู่ น้ำลายพุ่งเลย ส่งไปแล้วเนี่ยจะได้เคลียร์ขึ้นไปแล้วติดอีก สวยครับเนี่ย เสือล็อกครับ เอาไงแย่งบอลมา เนี่ยโอ้โหจะจะทะลุช่องแต่ทะลุไม่ได้ ไปแล้วอุ้ยตามบอลไม่ทันครับออกไปก่อน เหมือนจะทุ่มแรงไป แล้วก็ส่งให้ไปแล้วเปิด โอ้ยกองหลังสกัดไม่ได้ครับยับตามแล้วก็อ๋อ มีแลบลิ้นด้วยนะล่าสุด ยับจับบอลแล้วจังหวะนี้จับบอลแล้วจังหวะนี้ทำไงดึงโอ้ออกไปก่อน ทุ่มไปแล้วทะลุทุ่มทะลุ วิ่งไปวิ่งไปโอ้ยคนนี้ไม่ธรรมดา กระเบลกระเบลกระเบล เนี่ย เอาแล้วอุ้ย บอลได้บอลบอลส่งส่งแล้ว ส่งอีกส่งไป โอ้จับบอลไม่อยู่โจเกือบออก
ไม่เอาจับเออเออ
ไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งวิ่งแล้ววิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งวิ่งแล้วก็โอ้ นิดเดียว นิดเดียวเจียวก็ตก
เยี่ยม มาก มากโอ้โห
ส่งไปแล้ว ส่งไปจะติดไม่ติดจับบอลได้ จับได้โอ้บอลเข้ามาเบอร์สองเนี่ยโอ้ไม่ผ่าน สกัดออกเอ้ย ตอนนี้ล็อกล็อกแล้วก็ส่งล็อกเรียบร้อยเรียบร้อย ใส่หัวเรียบร้อย
อุ้ย
เอาละเจ้าเต็มเจ้าเต็มส่งไปนี่ครับนี่นี่คนนี้นี่เอา ไม่เห็นบอลไม่เห็นบอลส่งให้ส่งให้กระเบลกระเบลไม่กระเบลไม่จับมาได้ตะวันเลยวิ่งวิ่งวิ่ง นี่ เอาละ โอ้ไปแล้วเลี้ยงอุ้ยอ๋อยังยังเนี่ยเลี้ยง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 เอา ติดติดไม่ไม่ติดอีกเอาไปล็อกล็อกไปติดอีกเอาไม่ติดเอาเอาอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เอาติดครับเนี่ยเคลียร์ขึ้นมาได้เจ้าเจ้าเจ้าตีมส่งให้เจ้าฮัลโหล ฮัลโหลไปกันเดียวเอาไว้ทางบอลได้บอลบอล
เนี่ย ไปไม่เกี่ยว
ช้าไปนิดนึง กระดิบช้าไป
ไปวะ อุ้ย
เอาละเอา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 โอ้ยโอ้ยเคลียร์ขึ้นมาแต่มันไม่ออกไม่ออกครับโอ้โห เจ้า พะโล เป็นคนพูด เนี่ยอู้รอดได้ไม่ไม่รอดเนี่ยบอลไปแล้วอู้ติดครับ เบอร์เจ็ดพยายามของบอลทุ่มไป ถึงถึงทำไง ส่งคืนมา ก็ส่งไปหน้าอีก ส่งไปอีกอู้ติดครับเอาบอลแย่งได้บอลแย่งได้เนี่ยบอลแย่งได้แล้วเอาแล้วไปแล้วบอลไปแล้วไปแล้ว แหม โก้โก้โก้ โก้โก้ บ้านเบียร์ Academy นำหนึ่งประตูต่อศูนย์ บวรจะตีเสมอได้หรือไม่ต้องมาดูที่ทีมของเขาครับ ทำไม เอาแล้วเปิดเอาติดครับ
เยี่ยม
ครับกระเบลตุ้มตุ้มเออเรียกเรียกเรียกก่อนเนี่ยครับคนนี้อู่ออกไปก่อนแล้วมาบอลได้เป็นตุ้มแหมยิ้มด้วยครับนี่ครับอันนี้สร้างสรรค์ มาแล้วโอ้ย โหในทุ่มอีกครับ ไปแล้วแหมจะติดไหมไปมา มาดูกันว่า ใครจะแพ้ใครจะชนะต้องมาดูกันหรือจะเสมอ ว้าวอ้าว ส่งไปบอลยิงได้บอลส่งทะลุช่อง เอาทุ่ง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 ซาฮูล่า เอาบอลได้ทุ่งครับ ทุ่งไปเบอร์ยี่สิบสองเบอร์ยี่สิบสอง ออกไปก่อนครับคือแรงไปหน่อย
ถึงกูตลอด อุ้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปลูกเอ้ยถ่ายวิดีโอลูกตัวเองครับลูกตัวเองครับเนี่ยครับ เคสรองเท้าแตะ เอาละบอลได้บอลวิ่งวิ่งติดก่อนเอาเลยบอลวิ่ง
วิ่งพีทวิ่ง
แหม ทันก่อน ออกไปบอลทุ่มทุ่มเล่นเร็วเล่นเร็วไม่เล่นเร็วไม่เบอร์แปด
พีท
ทุ่มไปข้างในแล้วมง
โอ้ย
อู้ออก งง งงอีกมันเล่นตะกร้อนะนี่มงอีกแล้วโอ้ติดครับ มองกันไปมองกันมายังจะเล่นกับตะกร้อ เอาเร็ว เอาแล้วเอาทำไงทำไงทำไง ส่งก่อนครับ เอาแล้ว
ไม่ลงไป
ได้บอลได้บอลเอา
พี่ดาวเจ๊เจ๊
โอ้ยเกือบเรียบร้อยแล้ว เนี่ยหัวนะโอ้ย เนี่ยหัวอีกแล้ว กองอีก คืนให้พะโล พะโลล็อกนี่อ่ะพะโล บวรนำสองประตูต่อหนึ่ง เอาละบ้านเบียร์จะทำยังไง จะเคลียร์หรือจะเปิดเคลียร์ครับ ส่งให้มือสิบ ส่งให้นายเชอร์นายเชอร์ส่งให้กริเบลสาม
เนียม โอ้ย
กัตซี่สกีบิดี้ทอยเล็ต